สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่แถวแถวบ้านเส้นทางบ้านเห็นอ้มมาบ้านโพนยางเด้อครับพี่น้องครับ ผมเห็นเพิ่นนั่งอยู่สองคนเพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่นี่เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งก่อนอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ คุณยายเฮ็ดอิหยังคุณยาย
ลูกปักกี้
โอ้ลกผักซี่ขายบ่ครับ
ขาย
อันนี้ผักชีลาวหรือผักชีหยังครับเนี่ย
เที่ยว
เขาเอิ้นผักชีลาวเนาะครับเนาะ
เออ
โอ้ปลูกไว้หว่านเม็ดมันไว้บ่ครับเนี่ย
บ้านไม่ไม่ไหว
อืมบ้านนี้เฮามาเก็บจังซี่เฮาเอาไปขายใส่คุณยาย
เขามาเอาอยู่นี่ละ
โอ้เขามารับฮอดบ้านเลยบ่ครับ
หอดบ้าน
อ่ามาเบิ่งวิธีการเก็บเพิ่นเก็บจังใดเอาถอนเลยบ่ครับ
ถอนเลย
ถอน
หากมันขึ้นบ่
คืน
เฮ้ย
หากก็ขึ้นนำบ่บ่เป็นหยังบ่ครับหากขึ้นนำ
บ่ขายมันขาดไปละ
ก็หัก
ฮะ
ก็หักมันนำ
เอาเขาเอาหากมันนำบ่
อืม
ผมนึกว่าถ้าเอาตั้งแต่ไอ้ใบกับลำต้นมันนี่แหม
บ่
ตัวสามสีเหี่ยว
โอ้คันหากบ่ขึ้นมันเหี่ยวบ่
โอ้
โอ้เพิ่นพวกพ่อค้าคนกลางเพิ่นมารับฮอดบ้านเลยบ่ครับ
มาเอาอยู่สวน
มาเอาสวนนี่
อืมมามาเอาอยู่นี่เลยบ่เนี่ยนี่
โอ้มาเอาเสียงค่ะเสียงเสียงค่ะ
โอ้ดีเนาะสะดวกเนาะ
มาอยู่สวนนี่เลย
โอ้สะดวกเข้าเนาะครับเนาะลกไปแล้วเพิ่นก็มารับอยู่นี่เลย
มารับอยู่นี่
พ่อค้าตลาด Sisaket เฮาบ่ครับหรือทางใด
แถวนี้แหละ
อืมครับ
แต่เพิ่นไปขาไปขาทางอื่นหลายหมองไปเราไปบ้าน
โอ้ครับครับ โอ้เฮาลกแล้วเฮาก็มาเอาออกแนวนั้นบ่ครับรูปอีหยังมันออกครับนั่น
ไม่เหลืองมันออก
อ๋อใบเหลืองเฮาเอาเฉพาะรากมันกับลำต้นมันเนาะอ
อืม อืมื
ม บ้านนี้ก็ว่านใหม่บ่ครับคันลกออกหมดแล้วนี่
บ่ มันขาดตะไคร้
เหลือตะไคร้ไว้
โอ้นี่ปลูกตะไคร้บ่ครับเนี่ย
ปลูกแซมตะไคร้
ตะไคร้
อันตะไคร้นี่ก็ผู้ใดล่ะครับเพิ่นมารับเอาตะไคร้
หลายอยู่
นี่ค่ะมาเราคือกันในนี่
มารับคือกันบ่
มา
จ้า
โอ้ยแสดงว่าเฮาปลูกอีหยังก็ได้ขายเบิดตัวซั่นนี่เนาะ
ก็จะขายอยู่
ไปขายเบิดอยู่
โอ้นี่ครับตะไคร้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมถามในเด้อครับเด้ออันผักซี่ซุมื้อเป็นจังไดราคาดีบ่เว้าผมฟังเบิ่ง
แซมก็ได้ขาย ต้นละสามสิบบาท
โลหนึงบ่
จ้า
โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้เนาะครับเนาะ
แต่ว่า
โลละสามสิบก็ผมว่าก็ดีอยู่เด้เพราะมันก็หนักเติบอยู่เนาะ
แต่ตัก
เอาไปใส่กระสอบบ่ครับบัดนี้
ใส่ถุงถุงละห้าโล
ใส่ล่ะใส่ล่ะถุงอยู่ใส่ล่ะ
ถุงบ่ได้แพ็ค
อ๋อบ่ทันได้บ่ทันได้เอามามัน
ใส่สอบไปก่อน
โอ้นี่บ่ครับในกระสอบนี่บ่
จ้า
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งโอ้นี่เดี๋ยวเพิ่นเตรียมหนังยางมาเรียบร้อยแล้วโอ
มาเรียบร้อยไว้
้ โอ้มันก็หนักน้ำหนักมันดีตัวล่ะครับเนาะ โลละสามสิบบาทนี่ผมว่า ดีเลยผมว่าเพราะว่ามันมันหนักไหมมันได้น้ำหนักเนาะผักอันนี้เนาะ
เป็นนักอยู่
เขาเอิ้นว่าผักชีลาวบ่ครับเนี่ย
ที่ลาว
ผักชีลาวเอาไปใส่ออม
ใส่อ่อมนี่โลนึงผมมาสามกันล่ะ
อืม โอ้เนาะโอ้ดีดีดีครับนี่สามสิบบาทนี่โลละสามสิบพุ่นน่ะเพิ่นมีตาสั่งมาสั่งน้ำพร้อมเลย
สามสิบบาท นี่ค่ะสามสิบบาท
เจ้าอยู่บ้านโพนยางบ่
บ้านโพนยางจ้า
อ๋อบ้านโพนยางตำบลโพนยาง
อำเภอวังหิน
อำเภอวังหินจังหวัด Sisaket เนาะ
จ้า
เกษตรกรชาวอำเภอวังหินจังหวัด Sisaket เฮานะครับพี่น้องครับ
สวนผสมผสาน
อืมสวนผสมผสานปลูกระหว่างนี่แซมๆกันไว้ระหว่างตะไคร้ครับผักชีลาวเนาะครับเนาะ
แรง
เอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ